ตกลงแม่ทัพนายกองอลองตองแตงตกลงจะไม่ไถมันใช่ไหมตกลงจะไม่มีการกดดันมันใช่ไหมกดลงตกลงจะไม่ทำอะไรใช่ไหมเออเอารถไถมามาไหว้ควบรถไถไว้รถไถมาพื้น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 กูไปแล้วเองกูไปเองก็ได้เออไม่ต้องอะไรเลย เตรียมรถไถให้ฉันคันหนึ่งวันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวฉันจะไปร่วมขบวนด้วยกันจอมพลัง โปรดจงเตรียมรถไถให้ฉันอีกหนึ่งคันเดี๋ยวกูจะไปร่วมนะของมึงคันกูคันแล้วก็อีเจ๊เอ๋คันหนึ่งคนละคันคนละคันอ่ะเตรียมรถไถให้ดรมัลลิกาคันหนึ่งเดี๋ยวกูจะไปควบรถไถกูขับเป็น ถ้าเกิดว่า แม่ทัพนายกองอลองตองแต่งจะไม่ผลักดันไปแล้วถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีกับแม่ทัพนายกองอลองตองแต่งล่าสุดจะไม่จัดการกับเขมรแต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องมานั่งเกรงใจไอ้ฮุนเซนล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าอะไรป่ะข่าวล่าสุดมาข่าวล่ามาเร็วล่าสุดมาก ประชาชนชาวเขมรโดยเฉพาะเกษตรกรชาวเขมรเรียกร้องให้ประเทศไทยเปิดด่านเปิดด่านเปิดด่านให้คอยแน่เปิดด่านเปิดด่านฉันถามว่าเปิดด่านทำไมล่ะเปิดด่านให้มึงทำไมล่ะเปิดด่านเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันสำปะหลังของประเทศเขมรมันสำปะหลังของเกษตรกรเขมรอยู่ในดินไม่สามารถขุดมาได้อันเนื่องมาจากว่าเต็มโกดังไปหมดและขณะเดียวกันในดินก็เต็มดินไปหมดและไม่มีใครรับซื้อเลยและขณะเดียวกันประเทศไทยพอมีการปิดด่านมันสำปะหลังของเกษตรกรเขมรเนี่ยตอนนี้เต็ม แผ่นดินกับประเทศเขมรไปหมดไม่มีใครไปรับซื้อแล้วก็ไม่มีใครขนมาแล้วก็อยู่เต็มโกดังไปหมดเลยมาตรการปิดด่านนั้นเป็นมาตรการที่กดดันทางฝั่งเขมรอยู่แล้วนะคะแต่เกษตรกรเขมรเรียกร้องในการที่จะให้ประเทศไทยเปิดด่านเพื่อที่จะให้นะคะบรรดาพวกเกษตรกรชาวเขมรซึ่งน่าสงสารมากขายอะไรไม่ได้เลยนะคะอดอยากปากแห้งเสร็จแล้วก็มีการลักลอบเข้ามาเพื่อขายแรงงานที่ประเทศไทยแล้วก็โดนจับโดนจับแล้วก็กลับออกไปอีกพอกลับไปปุ๊บก็ปรากฏว่าที่ประเทศเขมรก็ไม่มีงานให้ทำไปขุดมันสำปะหลังมันสำปะหลังก็ไม่ได้ขายอีกนี่คือมาตรการที่ประเทศไทยจะต้องเปิดด่านให้ประเทศเขมรนะประเทศเขมรนะคะมีการข่มขู่มีการประกาศออกมาบอกว่าร้องขอขอให้มีการเปิดด่านเถอะพอตัดกลับไปที่ฮุนเซนซึ่งเป็นผู้นำตัวจริงและเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของประเทศเขมรปรากฏว่าฮุนเซนประกาศออกมาผ่านทางกระบวนการต่างๆรวมทั้งล่าสุดวันนี้ฮุนเซนบอกว่าอะไรรู้ป่ะฮุนเซนบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยไม่มีความเนี่ยอารมณ์อร่วย ประเทศไทยเนี่ยไม่มีมนุษยธรรมประเทศไทยเนี่ยไม่มีมนุษยไม่มูไม่มีมนุษยธรรมด่าเราบอกว่าเราเนี่ยไม่มีมนุษยธรรมยี่เป็นเยี่ยงสัตว์ไม่มีมนุษยธรรม เราไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายเลย เราแค่จัดงานวัดแล้วก็เอาหน้าฮุนเซนเนี่ย ไปใส่เป็นไอตัวเล็งเป้าแค่นั้นแหละมันหาว่าเราเนี่ยไม่มีมนุษยธรรม งานวัดบ้านใครก็ไม่รู้เอาหน้าฮุนเซนไปเล็งเป้า <laughs> เอาหน้าฮุนเซนไปเล็งเป้าแล้วอีสาวน้อยป่าแป้งก็เอาหน้าอีบุญลานีเนี่ยไปเล็งเป้าเสร็จแล้วก็เอาหน้าฮุนเซนไปวางเป็นเป้าแค่นั้นแหละตุ้ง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 แค่ขอโทษนะคะแค่อีกกระบอกข้าวหลามในงานวัดอ่ะอีฮุนเซนบอกว่าเราเนี่ยเป็นเยี่ยงสัตว์ กระทำการกับฮุนเซนเยี่ยงสัตว์ ประเทศไทยเป็นคนไม่มีมนุษยธรรมกูกำลังจะบอกว่านี่แค่งานวัดนะนี่แค่งานวัดแต่ถ้าเกิดเนี่ยงานจริงเนี่ยมหาสงครามเมื่อไหร่เนี่ยมึงเนี่ยจะไม่ได้โดนเนี่ยแค่เอาหน้าเนี่ยไปวางไว้ในเป้านะเว้ยเฮ้ยไอ้นี่มันแค่เหตุจำลองนะเว้ยเฮ้ย โอ้ฉันก็ปวดหัวมันจริงๆเลยดูสิมันเนี่ย ประเทศมันเนี่ยมันจะตายอยู่แล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่ามันเนี่ยก็ยังเนี่ยปากกล้าขาแกร่งแล้วมันก็ยังขี่บรรดานะคะนักการเมืองไทยนักการทหารไทยล่าสุดฮุนเซนประกาศออกมาค่ะ แม้เราเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแล้วแม้เราเปลี่ยนรัฐบาลแล้ว แม้นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันอนุทินชาญวีก็ยังไม่ได้มีการโทรศัพท์ไปอำนวยอวยยศฮุนเซนแล้วก็ยังไม่ได้ไปคารวะสัมมาอะไรต่างๆฮุนเซนเพราะว่าเรามัดระวังกระมิดกระเมียนมากเลยแต่ขณะเดียวกันปรากฏว่า แม้กระนั้นเลยแม้กระนั้นเลย ปรากฏว่าฮุนเซนก็ยังขี่ประเทศไทยได้ต่อเว้ยเฮ้ยล่าสุดฮุนเซนโพสต์ออกมาบอกว่าข่มขู่จะมีการเปิดเผยบัญชีรายชื่อพวกนักการเมืองนักการอะไรต่างๆเกี่ยวกับประเทศไทยที่เป็นคนที่รับสวยและที่เป็นคนที่มีนอกมีในมีใต้พรมใต้ใต้ ใต้วาใต้ศอกอยู่ที่ประเทศเขมรและก็รับสวยจากบรรดาพวกบ่อนการพนันแล้วก็พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเว้ยเฮ้ย ล่าสุด ล่าสุดฮุนเซนมันว่าจังสั้นเว้ยเฮ้ย ปรากฏว่า สถานการณ์ทางฝั่งเมืองไทยสถานการณ์ทางฝั่งเมืองไทยเริ่มตั้งแต่ดร.มัลลิกาและทุกคนเลยค่ะก็โพสต์เต็มโซเชียลไปหมดเลยค่ะโพสต์เต็มโซเชียลเพื่อที่จะต่อต้านรัฐบาลและก็ต่อต้านในทางกัมพูชาแล้วก็ฮุนเซนว่านะคะอย่ากล่าวหาไม่ โพสต์เต็มโซเชียลบอกว่าเชิญเลยค่ะรีบเลยมึง ลุงฮุน uncle uncle รีบเลย uncle ทุกคนกำลังที่ประเทศไทยกำลังรออยู่กูรอฉากนี้แหละ ทุกคนที่ประเทศไทยกำลังรอฉากนี้ uncle ทุกคนกำลังรออยู่รีบเลย uncle บัก uncle กันนี่เนาะบัก uncle อยากรู้แล้วเปิดเลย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  ตอนนี้บัก uncle ก็กำลังงงงกงกงบอกว่าตกลงประเทศไทยเนี่ยมันจะเชียร์เขมรหรือว่ามันจะเชียร์ประเทศไทยวะประเทศไทยเนี่ยจะประชาชนชาวไทยทำไมเชียร์ให้อี uncle เนี่ยมันเปิดเผยชื่อขนาดนั้นวะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เป็นสิ่งเดียวที่ประชาชนชาวไทยเนี่ยเชียร์ uncle ว่าขอให้มึงเปิดมาเถอะเปิดมาเลยตอนนี้อีกคนนึงเนี่ยมันเข้าคุกแล้วกูอยากจะรู้ว่ามันจะมีคนเข้าคุกอีกสักกี่คนเปิดเลย เปิดเลยให้ uncle เปิดเลย มันจะได้จบจบเปิดแล้วจบ มึงอย่ามาทำตัวเหมือนกับอดีตตำรวจที่ประเทศไทยนะ นะทำเถอะทำทำท่าจะเปิดทำท่าจะเปิดเสร็จแล้วก็ไม่เปิดทำท่าจะเปิดทำท่าจะเปิดเสร็จแล้วก็ไม่เปิดเปิดหัวมาปุ๊บจั่วหัวเสร็จทำท่าจะเปิดแล้วก็ไม่เปิด เหมือนเปิดมาเพื่อที่จะแบบทำอะไรแบบ เหมือนเปิดมาเพื่อที่จะตบตบขาไปตบขามาตบขาไปตบกระเป๋ามาตบขาไปตบขามาตบมาแต่ตบตบเท้าไปตบเท้ามาแล้วก็ไม่เปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้รู้กันสักทีหนึ่งว่า สิ่งที่อี uncle เนี่ยมันกำหมัดอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่และที่สิ่งที่ uncle มันกำหมัดอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จและสิ่งที่ uncle เนี่ยมันจะต้องเนี่ยมากำหมัดเนี่ยนักการเมืองไทยเนี่ยกูจะได้รู้กันสักทีหนึ่งและหลังจากนี้ประเทศไทยจะได้ล้างประเทศสักทีหนึ่งว่าเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าเกิดเปิดมาแล้วปรากฏว่าอยู่ครึ่งคอรมอประเทศไทยก็จะได้นะคะรู้พ่อรู้หมู่รู้จ่ากันสักทีหนึ่งว่านักการเมืองไม่ควรมาบริหารประเทศอีกต่อไปกูก็จะได้รู้กันสักทีหนึ่งอะ นอกเหนือจากนักการเมืองตามตะเข็บชายแดนแล้วเนี่ยมันยังมีนักการเมืองตามตะเข็บชายกรุงเทพหรือนักการเมืองตามตะขอตามขอบกรุงเทพหรือนักการเมืองที่อยู่ในกรุงเทพหรือนักการเมืองที่อยู่ตามขอบนะคะภาคอีสานหรือนักการเมืองที่อยู่ตรงไหนที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวกับสายตะกงสายตะกูเกี่ยวกับบ่อนนั่นบ่อนนี่เกี่ยวกับอะไรต่างๆและผลประโยชน์อะไรเยอะแยะมากมายวะที่อยู่ในพื้นที่เขมรและไม่ประกอบผลประกอบกันอะไรเยอะแยะวะแล้วตึกเนี่ยที่มันไม่ยอมทุบสักทีเนี่ยใครเป็นหุ้นส่วนอยู่วะก็จะได้รู้สักทีนึงอะ มันจะได้รู้สักทีหนึ่ง มันจะได้รู้สักทีหนึ่งประเทศไทยต้องบริหารโดยรัฐบาลของประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยจะต้องบริหารโดยการนำของฮุนเซนที่อยู่ประเทศข้างบ้านประเทศไทยเนี่ยจะต้องบริหารโดยรัฐบาลไทยโดยนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยผู้นำประเทศไทยที่ได้เลือกจากสภาผู้แทนราษฎรมาไม่ใช่ว่าบริหารโดยสมาชิกสภาของประเทศเขมรและนำโดยประเทศฮุนเซน ประเทศไทยจะต้องแก้ไขปัญหาของประเทศไทยได้ไม่ใช่ว่าประเทศไทยจะแก้ปัญหากูจะต้องไปถามพม่าก่อนไปถามประเทศเขมรก่อนไปถามประเทศลาวก่อนไปถามประเทศมาเลเซียก่อนประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีเอกราชของตนเองในการที่จะบริหารจัดการภายในประเทศของตนเองไม่ใช่จะต้องมานั่งเกรงใจเขมรก่อนประเทศไทยจะต้องมีทหารเป็นของตนเองและทหารนั้นก็รับเงินเดือนจากภาษีที่ประชาชนเนี่ยทำมาหากินเสร็จแล้วก็จ่ายเงินเดือนให้กับทางบรรดาแม่ทัพนายกองทหารน้อยทหารใหญ่รวมทั้งเนี่ยเข้า เข้ายาปลากระป๋องต่างๆที่มีการส่งไปตามชายแดนนั้นด้วยรวมทั้งสบู่ดร.มัลลิกาด้วยที่เอาไปถูขลับน่ะนั่นแหละสบู่ดร.มัลลิกาที่บริจาคไปเนี่ยประมาณ สามพัน สี่พัน ก้อนนั่นน่ะจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็เป็นสบู่ที่แก้คันดังนั้นเนี่ยเราก็ให้ไปและขณะเดียวกันทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นเราก็เป็นแม่ยกของแม่ทัพนายกองเราก็เป็นแม่ยกของของทหารทั้งปวงดังนั้นเราจึงหวังและปรารถนาอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เรากระทำการและเป็น backup และอยู่เบื้องหลังรวมทั้งเนี่ยนะคะเป็นหลังพิงให้กับกองทัพนั้นเนี่ยเราอยากให้กองทัพเนี่ยรักษาอธิปไตยไม่ใช่รักษาน้ำใจของประเทศเขมร ใช่ไหมคะทุกคนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะทุกคนใช่ไหมคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทุกคนอย่างไรก็ตามนะคะอย่างไรก็ตามนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะดร.มัลลิกามีสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะก้านน้ำหอมอโรมา ก้านน้ำหอมตัวนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาได้ประมาณสามวันอยากจะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนนะคะก้านน้ำหอมอโรมาเทอราปี Molly S Sweet Melon Aroma Diffuser ตัว diffuser ตัวนี้นะคะมันเป็นแรงบันดาลใจจากการที่ดร.มัลลิกาเนี่ยนะคะบ้านดร.มัลลิกาใช้กลิ่นนี้แล้วมันเป็นแรงบันดาลใจจากการที่ดร.มัลลิกาเนี่ยเวลาไปที่ห้างใหญ่ๆในอังกฤษก็ดีไปที่นะคะโรงแรมหรูๆในอังกฤษหรือในที่ต่างๆก็ดีนะคะในระดับไฮโซโอโถงนะคะเราไปที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยนะคะมันจะมีกลิ่นเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นโรงแรมฮิลตันกลิ่นโรงแรมโอเรียนเทลกลิ่นโรงแรมเอ่อเอ่อโฟร์ซีซั่นอะไรเงี้ยนะคะในสถานที่แบบจะต้องต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมีการประชุมสหประชาชาตินานาชาติอะไรเงี้ยเวลาเราไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมมากเพราะฉะนั้นดร.มัลลิกาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกๆบ้านเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องนอนนะคะห้องนั่งเตียงเสลี่ยงนะคะเขียงนอนอะไรต่างๆนะคะรวมทั้งห้องรับแขกของแต่ละบ้านเนี่ยนะคะได้มีความกลิ่นหอมหอมด้วย diffuser diffuser คือก้านหอมนะคะที่เป็นปรับอากาศนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะสองร้อยเก้าสิบบาทดร.มัลลิกาผลิตมาเองแล้วนะคะและดร.มัลลิกาเนี่ยนะคะปักไว้ในทุกห้องทุกหับของดร.มัลลิกาเองนะคะดิฉันอยากจะขออนุญาตนะคะแนะนำค่ะนี่ค่ะขออนุญาตแนะนำตัวนะคะท่านผู้ชมขออนุญาตแนะนำตัวนี่คือ diffuser ยี่ห้อ Molly S ค่ะ diffuser ยี่ห้อ Molly S นะคะเราจะมีก้านให้ทั้งหมดสิบก้านเยอะมากคุณสามารถแบ่งใช้ครั้งละห้าก้านก็พอได้ค่ะและสามารถเอาไว้ในห้องน้ำจะได้ไม่กบจะได้ไม่เหม็นกลิ่นตดนะคะเวลาใครเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ย <clears throat> แล้วเราต้องไปนั่งดมกลิ่นตดของคนที่เข้าก่อนหน้าเราไม่ว่าจะเป็นผัวเราหรือว่าเป็นแขกที่มาบ้านก็ตามแต่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาไอ้เนี้ยนะคะกลบไว้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดร.มัลลิกาจึงแนะนำว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะทำให้เราเนี่ยส, สปาอโรมาเทอราปีนั่นก็คือกลบกลิ่นตดด้วยตัวนี้หรือแม้ว่าตอนที่เรานอนนะคะแล้วห้องเราอาจจะแบบเปิดแอร์แล้วมันอับๆนะคะเราไม่เราไม่ได้เปิดเราไม่ได้เปิดให้ให้แสงมันเข้ามาในห้องเพราะว่านะคะเราก็แบบว่าใช้แอร์ใช้ air condition ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เราก็ใช้ตัวนี้นะคะในการปรับอากาศนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันแนะนำนะคะใครที่ยังไม่มีสามารถสั่งซื้อได้ค่ะในบ้าน TikTok TikTok ไปที่ตะกร้าที่ดร.มัลลิกาปักนะคะอยู่ในอยู่ในตะกร้าแล้วนะคะบ้านนี้อยู่ในตะกร้าแล้วนะคะสั่งซื้อได้เลยค่ะนะคะ <coughs> สั่งซื้อได้เลยค่ะสั่งซื้อได้เลยสั่งซื้อได้เลยนะคะทุกคนสั่งซื้อได้เลย สั่งซื้อได้เลยค่ะทีนี้เรามีโปรโมชั่นใช่ไหมคะเราก็จะมีโปรโมชั่นค่ะโปรโมชั่นของเรานะคะฟังนะคะทุกคนโปรโมชั่นถ้าใครซื้อมาห้า <coughs> ถ้าใครซื้อมาห้ากล่องดร.มัลลิกาแถมให้หนึ่งกล่องค่ะถ้าใครซื้อมาห้ากล่องแถมให้หนึ่งกล่องอัตโนมัติเลยไม่มีตะกร้าโปรโมชั่นนะคะแต่ดิฉันจะวันนี้จะโปรโมชั่นวันนี้ค่ะวันพรุ่งนี้จะไม่โปรนี้อ่ะโอเคสรุปจบนะคะคือถ้าใครซื้อมาห้ากล่องแถมให้หนึ่งกล่องโอเคนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้เยอะ <coughs> อย่างเช่นบ้านดร.มัลลิกาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะใช้เยอะ ใช้เยอะมากบ้านดร.มัลลิกาใช้เป็นสิบอะใช้เยอะมากคือ ดิฉันเนี่ยมีความอย่างนี้เป็นมีปมอยู่นิดๆตรงที่ว่าเคยไปซื้อไอ้ตัว diffuser แบบนี้เพื่อเอามาปรับอากาศที่ห้องน้ำที่บ้านน่ะนะคะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ไปเจอกลิ่นนี้คือกลิ่นนะคะ sweet melon เนี่ยแหละกลิ่น sweet melon ก็คือมันกลิ่นแบบเมลอนหวานๆเลยอ่ะมันจะหอมๆเมลอนนะคะเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเลยกลิ่น sweet melon เนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าฉันก็ไปเจอว่าเขาขายว่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สามอัน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทกูก็เลยรูดบัตรเลยปืดพอได้มาปุ๊บได้มาหนึ่งอันไว้ได้มาอันเดียวฉันก็ถามว่าฉันก็กลับไปถามว่าเอ้ยทำไมถึงได้อันเดียวเขาบอกว่า สามอัน หนึ่งพันเก้าร้อย นั้นคือตรงนู้นค่ะไม่ใช่อันนี้เอ้าแล้วทำไมเอาป้ายมาวางตรงนี้อ่ะแล้วฉันก็เข้าใจผิดปรากฏว่าเขาก็ไม่ยอมรับว่าเออก็แบบก็ก็ก็ฉันซื้อไปแล้วอ่ะแล้วเขาก็เออฉันก็เลยโมโหมากเลยค่ะฉันซื้อ diffuser มาอันเดียวพันเก้าอ่ะฉันก็เลยมีปมค่ะหลังจากนั้นฉันก็เลยตัดสินใจไปซื้อ diffuser ที่จตุจักรพอไปจตุจักรปุ๊บปรากฏว่าเธอเข้าใจไหมพอฉันไปซื้อมาปุ๊บไปซื้อมาเป็นสิบเป็นร้อยเลยอ่ะเออซื้อมาเป็นสิบเลยอ่ะแล้วก็อันละสองร้อยกว่าบาทอ่ะจากนั้นปุ๊บปรากฏว่าเปิดออกมาก้านมีสามก้านอุ้ย เหมือนกูจะไปไหว้เจ้าที่เนาะเอาก้านให้กูสามก้านแค่นั้นน่ะหนึ่งกล่องอ่ะเอาก้านให้เราสามก้านฉันก็เจ็บใจมีปมอีกฉันก็เลยเลิกซื้อ diffuser จากเจ้าต่างๆตัดสินใจ เป็นที่มาของการผลิต diffuser เป็นที่มาของการผลิต diffuser เพื่อใช้เองในบ้านของตนเองห้องรับแขกที่บ้านของตนเองห้องโต๊ะทำงานของตนเองที่ออฟฟิศของตนเองรวมทั้งเนี่ยห้องน้ำของตนเองมีกี่ห้องกูปักหมด อ่ามีกี่ห้องกูปักหมดเลยห้องน้ำส่วนตัวห้องน้ำส่วนตัวห้องน้ำส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวหัวเตียงปักปักปักแล้วก็ตรงห้องน้ำของรับแขกปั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 กได้หมดเลยห้องออฟฟิศปักหมดเลยห้องทำงานในออฟฟิศปักหมดเลยอ่ะแล้วก็หอมฟุ้งแล้วตัวนี้นะคะมันเป็นกลิ่นอโรมามันจะเป็นเหมือนกับเราเข้าไปในสปาแล้วมันหอมหอมประมาณนั้นนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขนะคะผ่อนคลายมันเป็นกลิ่น aromatherapy แบบผ่อนคลายอันนี้เรียกว่า aroma diffuser diffuser คือก้านหอมทำให้ก้านที่ทำให้หอมนะคะเราก็เอาก้านปักไปแล้วกลิ่นมันก็จะออกมาตามก้านดูดออกมาแล้วมันก็หอมระเหยออกมาโอเคนะคะจัดไปค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นแล้วก็หนึ่งกล่องมีก้านหอมให้ทั้งหมดสิบก้านด้วยค่ะ หนึ่งกล่องด็อกเตอร์มอลลี่ให้ก้านไปทั้งหมดสิบก้านจ้ะทุกคน เป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องเขมรนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับสหประชาชาติเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เป็นแม่ค้าค่ะที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเมืองแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะคะ ที่บางทีอาจจะต้องขายยาไปด้วยค่ะ คือหมายถึงว่าเหมือนหนังขายยาค่ะ เออ เปิดมาปุ๊บฉายหนังฉายหนังเสร็จปุ๊บขายยาประมาณนั้นนะคะ สั่งแล้วค่ะ พวกเธอเนี่ย ฉันจะบอกพวกเธอให้ว่า พอเธอมี diffuser นะ เธอจะสบายอารมณ์มาก เออเวลาผัวด่าเธอก็จะนั่งเนี่ย เอาถ้าเวลาเธอถ้าเวลาผัวด่านะ เมื่อไหร่ผัวด่านะ เธอได้กลิ่น aromatherapy แบบมันเหมือนเหมือนเข้าสปา